สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้เรามาดูการพัฒนาการของพี่ไพฑูรย์นะครับ ผู้ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ ได้รับ การรักษาจาก ทางอาจารย์หมอที่ผ่านมานะครับ ผ่านการเจาะนะครับผมกะโหลกศีรษะทางสองด้าน แล้วก็เป็นนะครับผมกล้ามเนื้ออ่อนแรงเกร็งทางด้านซ้ายนะครับ หลังจากที่นะครับได้มาฟื้นฟูนะครับผมกับหมอบิ๊กบอสนะครับเป็นสัปดาห์ที่สามนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูการเดินของคุณพี่ แล้วก็การใช้กำลังแขนกำลังมือนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่า โอเคพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคอ่ะไหนเดินให้ผู้ชมทางบ้านดูหน่อยครับพี่ เดินเดินมาหาหมอแล้วก็เดินกลับหลัง อืม อ่านะครับ ยกแล้วก็หันหน้ามา
ครับ
ยืนกับที่อยู่นี้อ่าทกขาขึ้นสูงสูง เออ เอาแขนเหยียดลง อ่าพอ ยกแขนขึ้นสลับกันซ้ายขวายกขึ้นสูงสูง สลับกันซ้ายขวา ครับ ไหนลองเอาแขนด้านซ้ายเดินมาจับถุงยา นะครับแล้วก็เอามาให้หมอจับได้ไหม จับหูน่ะเออโอ้ยเก่งหลายแล้วก็จับไปว่างไว้คือโตคือเก่าเอาข้างซ้ายเด้อ เออ โอเค สุดยอดนะครับนี่ก็เป็น สัปดาห์ที่สามนะครับผมของพี่ไพฑูรย์นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีหัวใจที่เป็นนักสู้นะครับไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับผมและก็มีสุขภาพดีขึ้นนะครับเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่มีอาการ เจ็บป่วยนะนะครับอย่าเพิ่งท้อแท้ไม่ว่าคุณจะเป็นเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดแตกหรืออาการติดขัดด้านไหนนะครับผมอย่าปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับผมอนุญาตให้ตัวเองดีขึ้นและทุกคนนะครับจะดีขึ้นอย่างเช่นพี่ไพฑูรย์และเพื่อพบเจอกันในสัปดาห์ที่สี่นะครับสวัสดีครับ